ลุงตู่ไปลุงมิ่งมา ได้เวลาแฟนคลับต้องเลือก คุณผู้ชมครับยังมีเรื่องของการออกนโยบายและการสลับสับเปลี่ยนขั้วทางการเมืองของลุงมิ่งขวัญอยู่ในเวลานี้วันนี้ไม่รู้เรียกลุงมิ่งขวัญน่ารักใจดีเหมือนเดิมไหมนะแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้คอลัมนิสต์เขาก็วิเคราะห์กันทางการเมืองเหมือนกันนะครับผมหยิบยกมาจากคอลัมน์การเมืองไทย360องศานะครับมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเขาพูดถึงในหัวข้อของลุงตู่ไป ลุงมิ่งมานี่พูดถึงพรรคพลังประชารัฐแน่นอนนะครับลุงตู่ไปลุงมิ่งมาได้เวลาแฟนคลับต้องเลือกนะครับเลือกว่าจะไปโหวตให้รวมไทยสร้างชาติเพราะลุงตู่ไปอยู่นั่นแล้ว หรือว่าจะโหวตให้พลังประชารัฐที่ยังมีลุงป้อมและก็ลุงมิ่งนั่งเคียงข้างกันอยู่น่ารักน่าชังกันอยู่ในเวลานี้นะครับ ดูคอลัมน์การเมืองของเขาหน่อยนะครับ การเมืองเมืองไทย360องศาครับ ชัดเจนแบบ 100% ครับทั้งจากคำพูดที่ออกมาจากปากของบิ๊กตู่ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่บอกว่าจะไปร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติเพียงแค่รอแถลงเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นครับ ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปแล้วออกไปแล้วไม่ต้องพูดอะไรกันอีกมีหนำซ้ำการเปิดตัวนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณเป็นสมาชิกพรรคคนใหม่เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่6ธันวาคมที่ผ่านมาต้องฝากไปบอกพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับว่าผมไม่สามารถร่วมอุดมการณ์กับท่านได้นี่ฝากไปบอกพลเอกประยุทธ์นะครับเหมือนกับว่ามาอยู่กับลุงป้อมแล้วดีลุงป้อมได้ลุงมิ่งเข้ามาก็เหมือนกับว่าลุงป้อมได้ล้างคราบที่คนไม่ชอบพลเอกประยุทธ์ออกไปนะครับต่างคนต่างใช้เครื่องมือของการออกของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาเป็นเหตุผลในการมา จูบกัน ดูดีกันทางการเมืองนะครับนั่นเป็นคำพูดบางช่วงบางตอนครับของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณระหว่างที่เปิดตัวเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐท่ามกลางแกนนำพรรคหลายคนโดยเฉพาะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคเนี่ยก็มานั่งประกบอยู่ข้างๆเลย ถามว่าที่ระบุว่าที่มาของพรรคพลังประชารัฐเพราะไม่มีคือที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยเพราะไม่มีประยุทธ์อยู่ที่นี่แต่ปัจจุบันพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังเป็นแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐอยู่ โดยมิ่งขวัญเนี่ยก็หันไปถามประวิตรว่า ผมขอตอบคำถามแทนได้ไหมครับ โดยพลเอกประวิตรเนี่ยได้ตอบสื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปแล้วออกไปแล้วขณะที่นายมิ่งขวัญก็บอกว่าออกไปแล้ว นะ กำชับให้เหมือนเดิมนี่นะครับเมื่อถามว่าที่ระบุว่า ชื่อของนายมิ่งขวัญจะมาแทนพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมเพราะว่าคนหนึ่งไปคนหนึ่งมา พลเอกประวิตรก็กล่าวว่ายังไม่รู้ครับอยู่ระหว่างการพิจารณา นะครับถ้า ถ้ายังไม่เกิดเนี่ย ตนคนเดียวทำอะไรไม่ได้หรอกหมายความว่าคือถ้ายังไม่ชัดเจนเนี่ยตัวเองคนเดียวทำอะไรไม่ได้นะตนก็เป็นสมาชิกพรรคพปชรเหมือนกันทำอะไรไม่ได้หรอกต้องรอกรรมการบริหารเขาพิจารณา นะครับบอกอย่างนี้เมื่อถามว่าถ้าสมาชิกพรรคไม่เห็นด้วยที่จะให้นายมิ่งขวัญเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคจะทำอย่างไรล่ะพลเอกประวิตรยังตอบว่า ยังไม่ได้ประชุมอะไรกันเลยจะใช้คำว่าถ้าอย่างโน้นถ้าอย่างนี้มันไม่ได้เมื่อถามว่าในอนาคตพรรครวมไทยสร้างชาติจะจับมือกับพลังประชารัฐมิ่งขวัญน่ะคุณจะเอายังไง พลเอกประวิตรกล่าวว่า อันเนี้ย นะ ถ้าไม่ได้หรอกนะอย่าถามคำว่าถ้าเลยเพราะว่าถ้าถามกันว่าถ้าเนี่ย มันท่าไปหมดแล้วท่าทุกเรื่อง อย่างไรก็ตามหลังจากถูกสื่อมวลชนถามเรื่องแคนดิเดตนายกหลายคำถามทำให้แกนนำพรรคที่อยู่ในวงแถลงเนี่ยรีบตัดบทครับเพื่อจะจบการแถลงข่าวทันทีอย่างไรก็ดีหากพิจารณาวันแถลงข่าวเปิดตัวของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณเล่นใหญ่มากนะครับในความหมายเนี่ยเทียบชั้นบิ๊กตู่กันเลยทีเดียวระดับแคนดิเดตนายกที่เขาอ้างว่าได้รับไฟเขียวมาจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก่อนจะมาอยู่ที่นี่ซึ่งก็สำทับจากคำพูดของโทนี่วูดซัมครับหรือนายทักษิณชินวัตรที่เพิ่งโผล่ออกมานะอวยลูกสาวคนเล็กที่ประกาศนโยบายของเพื่อไทย โดยเขาเนี่ยได้กล่าวถึงนายมิ่งขวัญว่าแม้จะออกแนวบูลลี่ด้อยค่าแต่ความหมายก็คือหากไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกรับรองว่ามิ่งขวัญเนี่ยเขาไม่มาแน่นี่นะครับเห็นไหม ทักษิณ confirm ให้แล้วนะครับถ้า ไม่ได้แคนดิเดตนายกมิ่งขวัญเขาไม่มาหรอก มันก็ทำให้น่าคิดนะเพราะก่อนหน้านี้ก็ยังมีข่าวออกมาแล้วว่ามิ่งขวัญจะไปเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพลังประชารัฐอีกด้วยแม้ยังไม่มีคำยืนยันอย่างเป็นทางการก็ตามแต่เอาเป็นว่านาทีนี้บิ๊กตู่ไป-มิ่งขวัญมาโดยบิ๊กป้อมยืนยันว่าประยุทธ์ไปแล้วออกไปแล้วชัดเจนแล้วเข้าใจกันตามนี้ดังนั้นเมื่อมิ่งขวัญออกมานะครับผมไม่สามารถร่วมอุดมการณ์กับพลเอกประยุทธ์ได้ และเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมิ่งขวัญพูด2ประโยคนี้นะครับ ของพลังประชารัฐชัดเจนนะครับว่าในการเลือกตั้งที่จะมาถึงทั้ง2พรรคคือพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีพลเอกประยุทธ์กำลังจะไปสังกัดกับพรรคพลังประชารัฐที่มีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคและมีมิ่งขวัญเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจมันก็มีความหมายว่าต้องแยกกันเดินชัดเจน ขณะเดียวกันเมื่อมีแนวโน้มเป็นแบบนี้มันจะทำให้บรรดาแฟนคลับนะต้องตัดสินใจเด็ดขาดหรือไม่ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเลือกลุงตู่หรือเลือกลุงป้อมพ่วงลุงมิ่งเนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนเริ่มจะตัดสินใจ ได้บ้างแล้วนะครับหากพิจารณาจากกระแสก็ต้องโฟกัสไปในพื้นที่ภาคใต้กับกทมครับเนี่ยเขาแย่งกันอยู่2พื้นที่นี้ นะเขาแย่งกันอยู่2พื้นที่นี้เคยยอมรับมาแล้วนะครับว่าปากของสสโดยเฉพาะ เคยยอมรับกันมาจากปากของสสโดยเฉพาะจากภาคใต้พลังประชารัฐว่าที่ได้รับเลือกตั้งมาเนี่ยก็เพราะกระแสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกทั้งผลสำรวจทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยยังออกมาตรงกันว่าที่ชนะการเลือกตั้งมาที่ได้เป็นสสมาก็เพราะกระแสความนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์ยังมาเป็นอันดับหนึ่งก็ทำให้สสในกลุ่มนี้น่าจะต้องรีบตัดสินใจ ในขณะที่ในกรุงเทพเนี่ยแม้ว่ากระแสของบิ๊กตู่หากพิจารณาจากการสำรวจอ้างอิงออกมาในแบบที่ว่ากระแสลดลงแต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในกระแสนะครับติดกลุ่ม1ใน3มาตลอดซึ่งที่ผ่านมายังไม่มีความชัดเจนว่าเขาจะไปต่อหรือไม่แต่เมื่อประกาศชัดเจนแล้วเชื่อว่ากลุ่มที่เคยลังเลจะต้องมีการตัดสินใจใหม่แน่นอน คอลัมนิสต์บอกว่า เอาเป็นว่าในทางการเมืองเนี่ยหากจะโฟกัสกันเฉพาะ2พรรคคือรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ นาทีนี้คงต้องแยกกันเดินอย่างชัดเจนเพื่อสู้ศึกสนามการเลือกตั้งก่อนหลังจากนั้นค่อยมาว่ากันว่าจะร่วมกันเป็นพันธมิตรได้มากน้อยแค่ไหนแม้ว่าในทางการเมืองเป็นไปได้ทุกหน้าไม่เคยมีอะไรตายตัวแต่ขณะเดียวกันครับแต่ขณะเดียวกัน บรรดาแฟนคลับทั้งหลายคงจะถึงเวลาต้องเลือกแล้วว่าจะไปทางไหนเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างประชาธิปัตย์ในยุคของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศทิ้งไพ่ใบสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้งว่าไม่เอาบิ๊กตู่ให้แฟนๆได้ตัดสินใจซึ่งผลคราวมาที่แล้วออกมาที่แล้วนี่เห็นชัดเจนนะครับแต่คราวนี้สถานการณ์นั้นอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมก็ได้แต่ถึงอย่างไรเชื่อว่ามีไม่น้อยที่ตัดสินใจเลือกแล้วหลังจากบิ๊กตู่ไป-มิ่งขวัญมา มีการประกาศร่วมอุดมการณ์ไม่ได้ นะครับสองปัจจัยนี้ มันก็ได้เวลาแล้วจริงๆนะได้เวลาอะไรได้เวลาอะไร เชื่อว่าได้เวลาการตัดสินใจที่จะเลือกพรรคแต่ละพรรค ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ โอเค ในทางการเมือง คุณมิ่งขวัญเนี่ยก็มีภาษีดีกว่าพลเอกประยุทธ์แต่พลเอกประยุทธ์ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของคอการเมือง แบบที่ <laughs> รักความสงบจบที่ลุงตู่ก็ยังเชื่อลุงตู่แบบนั้นอยู่ นะครับ คนละพันคนละแนวหมายถึงคนเลือกนะครับเขาคิดคนละแบบ นะครับเมื่อมิ่งขวัญมาเนี่ยมันก็คนละสไตล์กันเลยครับ แคนดิเดตนายกที่ส่งลุงตู่เพียงแค่คนเดียวนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580